สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม LG นะครับ 43 นิ้วรุ่น 43NAN 079 TND รุ่นแปลกๆนะครับ แต่ว่ามาดูนะครับ อาการคืออะไร นี่นะครับ หลังจากแกะฝามาก็เจอรูปทรงแบบนี้ครับ จ่ายไฟ control เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็สายแพรเข้า T-bar ตัวนี้หลอด backlight ติดแล้วครับ สว่างนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ก็คือไม่ขึ้นอะไรเลยครับ แต่ backlight โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ก่อนอื่นก็ถอดปลั๊ก ตอนนี้ก็มีสายแพร2เส้นที่มาเข้า T-bar แล้วก็ถอดสักเส้นหนึ่ง แล้วก็เปิดเสียบปลั๊กดูนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ครับ ผมถอดแดงก่อนเลย เสียบปลั๊ก ดูให้ไวนะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ บางครั้งขึ้นนี้ไม่ใช่ว่าจะเสียนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ่ายเก็บไว้ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าแดงกับขาวเนี่ย ถ้าเราใส่ตรงไหน มีภาพก็ข้างนั้นเสียนะครับ ข้างที่ว่าลอยไว้ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปคืนครับ หยุดคลิป ไม่หยุดแล้วครับ ถ่ายไปเลย ใส่พยายามใส่ให้ตรงครับ ถ้าอะไรนะหน้าสัมผัสทองแดงหลุดมาโดนกันก็อาจจะยาวนะครับ อาจจะช็อต บางครั้งรอยอย่างนี้ได้ครับ แต่บางครั้งมันมาโดนพวกนี้ครับ พยายามให้โดนดีสุดครับ อย่างนี้ก็ไม่โดนเหล็กนะครับ ต้องให้ไว อันนี้ไม่แบ่งไม่ขึ้นอะไรเลยครับ แล้วรู้สึกว่าเจ๊ปลั๊กหลวมหรือเปล่าเหมือนดับไปด้วยครับ เดี๋ยวทู่ครับ ไม่ใช่ปลั๊กหลวมครับ ตรงนี้มันโดนน็อตนะครับ เลยดับไปครับที่ติดละ ไม่ขึ้นอะไรนะครับ แบ็คไลท์ติดนะครับสว่างเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ต้องวัดไฟดูแล้ว รอยมืดแบบนี้ก็ไม่แน่อาจที่เป็นแนวตั้งไม่อาจจะดีก็ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับวางหยุดคลิปวัดไฟดูก่อน ครับเท่าที่วัดดูนะครับ ผมไล่วัดเมื่อกี้แล้วผมมาวัดตรงนี้ดู มันไม่มีไฟนะครับ ก็ไม่แน่สีแดงอาจจะเสียเดี๋ยวผมลองใส่สีขาวดูครับ ถอดปลั๊กไฟออกให้เรียบร้อยครับ ถ้าสีตรงนี้มามีไฟมาก็น่าจะเป็น สายแพรเส้นแดงเสีย ไม่ใช่สายแพรบางคนคิดว่าเป็นสายแพรซื้อสายแพรมาเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเส้นที่วิ่งมาเนี่ยฝั่งสีแดงเสีย เดี๋ยวลองดูครับวัดดูก่อนยังไม่แน่ใจ เนี่ย มาครับสีแดงเสียนะครับ สีแดงเสียนี่ไม่ใช่ว่า ปิดเทปอาจจะปิดเทปก็ได้ครับแต่ว่า เรื่องสีเรื่องอะไร ภาพเหลืองอะไรประมาณนี้แต่การจะปิดจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งปิดครับ เราควรมาไล่ก่อนว่ามีตัวช็อตไหมครับสีตรงแผงนี่ครับต้องแกะ ออกครับเดี๋ยวผมต้องถอดปลั๊กออก แกะน็อตออกเลยครับ อันนี้ก็น่าจะ ทำมาแล้วครับเดี๋ยวผมรื้อดูก่อน เพราะว่า มันเป็นงานส่งมาทีครับ โอเคครับเดี๋ยวหยุดคลิปรื้อก่อนครับ นี่ครับที่ผมแนะแนวก็คือ อย่าเพิ่งไปปิดก่อนครับบางคนก็ ปิดเลย แล้วก็หลงทางครับเพราะว่าเราต้องมาวัดไฟก่อนนะครับ ที่จริงก็หลายๆคลิปเห็นปิดกันเป็นว่าเล่นครับที่จริงผมก็ปิดนั่นแหละแต่ว่า บางคลิปผมก็ถ่ายว่าต้องไปเช็คจุดนี้ก่อนเพราะว่าไฟมันอาจจะโหลดนะครับ ก็ดูนะครับRคูณ 1เนี่ยครับไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรทั้งนั้น ก็ตรงนี้ถ้าเอาออกได้ออกเลยครับเพราะว่าผม แล้วแต่ความชำนาญของคนครับบางคนก็ไม่เอาออก บางคนเอาออกดีสุดครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันโดนสายพงสายแพรนี่ก็อาจจะขาดได้ครับ แต่นี่มันดึกแล้วผมก็ทำแบบ รวบรัดเอาครับ ก็นี่ครับ ไล่วัด R คูณ 1ครับมิเตอร์ R คูณ 1เน้นนะครับพยายามเน้นสายแพรแต่ละจุด1 2 3แล้วแต่ครับบางรุ่นก็2อันบางรุ่นก็4อันบางรุ่นก็6อันแล้วแต่ นี่ครับพยายามมองคำว่าไม่ใช่มองตัว C เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยที่ลงกาวนี่คือกาวเขียวๆหนาๆนี่คือกาวครับเป็นทองแดงถ้าขูดจะเป็นทองแดงครับตรงเนี้ย ไอ้พวกเขียวดำๆเข้มๆเนี่ยคือแผ่นไม้ว่างเปล่านะครับแผ่นปิ้นนะครับ ก็เราจะเน้นว่า C พวกเนี้ยที่อยู่ระหว่างกาวนะครับเยอะๆเนี่ย แผ่นทองแดงเยอะๆเนี่ย เราวัด R คูณ 1คอมเลยครับ มันต้องมีตัวช็อตตัวเสียนะครับ ครับนี่ครับ R คูณ 1นะครับ วัดนะครับก็วัดคร่อม C ไปเลยครับอย่างผมวัดนี่ครับไอ้นี้ปลายมิเตอร์มันหักบ่อยครับคือ หนึ่งครับถอยเหยียบมั่งมันยาวครับเหยียบหักเองครับไม่ใช่ว่าหักตามธรรมชาตินะครับ เวลาวัดจริงเนี่ยผมก็วัดอย่างเงี้ยครับไล่วัดเอานะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มองกล้องด้วยมองมือถือด้วย นี่ครับ ขึ้นนะครับเดี๋ยวสลับนะครับ นี่ก็ขึ้นนะครับแสดงว่า แผงเนี่ยมีตัวช็อต C อาจจะช็อตแต่ไม่รู้ตัวไหนครับเดี๋ยวต้องไล่หานะครับตอนนี้คือแน่ๆว่าต้องไล่วัดถ้าขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้ครับแบบคลิปเมื่อกี้ หาตัวช็อตได้เลยครับโอเคผมขอไล่หากันเพราะว่า จะมานั่งวัดเราถ่ายทีละตัวไม่ไหวครับ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดคลิปครับ นี่ครับไล่วัดก็ที่จริงการวัดเนี่ยไม่ใช่วัดอย่างเดียวตั้งนางตาวัดเลยครับต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยครับ ก็มองดูผมก็ พยายามมองแหละครับ ก็ไล่วัดเอ๊ะมันเยอะเกินไปสายแพร สังเกตก็ไล่มองดูว่ามีตัวช็อตตัวอะไรไหมก็มองดูที่IC ครบนะครับ COF นะครับซึ่ง มันจะเป็นIC on film นะครับ ซึ่งจะเป็น IC ตรงนี้ on film ครับ on สายแพรตัวสีน้ำตาลนี่ครับอยู่บนเขาเรียกฟิล์มนะเอาตามนั้นครับ นี่ครับสังเกตดูครับเนี่ยมันไหม้ครับ ตรงนี้ยิ่งเห็นเยอะเลยครับเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ชุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วครับ นอกจากหาร้านที่มีเครื่องเย็บจอนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ ซึ่งบางครั้งการเย็บจอก็ไม่ใช่ว่า จะเย็บได้หมดจริงเพราะมันเสียเยอะบางครั้งก็อาจจะไปที่จอจริงนี่ครับ หมดสิทธิ์นะครับเครื่องนี้แน่แนวนะครับบางท่าน วิ่งซื้อ บอร์ดซื้อ อะไรมาทำ ลงทุนไปก็ขาดทุนเปล่านะครับลองเช็คดูดีก่อนครับ อย่างปิดสายแพรไม่หายก็ ถ้าลอยสายแพรแล้วมันไฟยังอยู่ก็ค่อยมาปิดกันครับแต่ถ้ามันโหลกก็ลองมาเช็คดูแบบผมดูครับ นี่ครับสรุปว่ามองดูด้วยตาเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าตรงนี้ใหม่ละเนี่ยใหม่ละ ใหม่ละหนึ่ง มีเอาขาวมาที่จริง เนี่ยสอง อันนี้ก็ ไม่มีครับตรงนี้มี3โผล่มาเลยครับถ้าเอาอะไรลูบเบาๆรู้เลยว่ามันแตกออกมา อันนี้ก็จะบวมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะประกอบครับแจ้งตีคืนนะครับตี ก็คือหาจอเปลี่ยนนะมันก็ผมไม่แน่ใจว่าไปร้าน ที่รับเย็บจอมันจะสำเร็จหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจครับต้องลองคุยกับทางร้านดู โอเคผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม